สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้คุณครูเฉลิมชัยถึงดีมีคำในคำบัญชีพื้นฐานนะครับของนักเรียนชั้นป .สาม แต่จะขอนำมาใช้ในการทดสอบนักเรียนที่เรียนอยู่ชั้นป .สี่ นะครับก็คือเพิ่งขึ้นมาจากชั้นป .สาม นะครับว่านักเรียนยังจำคำเหล่านี้ได้หรือไม่นะครับเป็นการทดสอบเขียนตามคำบอกสะกดคำสิบคำด้วยกันนะครับนักเรียนเตรียมเขียนสะกดคำได้เลยนะครับ คำที่หนึ่งเขียนคำว่า คลางแคลงใจ คลางแคลงใจ คำที่สองเขียนคำว่า เรือโคลงเคลง เรือโคลงเคลง คำที่สามเขียนคำว่า เขาคลาดแคล้ว เขาคลาดแคล้ว คำที่สี่เขียนคำว่า ปลาอินทรี ปลาอินทรี คำที่ห้า เขียนคำว่า รูปร่างสันฐาน รูปร่างสันฐาน คำที่หก เขียนคำว่า เขาหลงไหล เขาหลงไหล คำที่เจ็ดเขียนคำว่า ร่างกายเสื่อมโทรม ร่างกายเสื่อมโทรม คำที่แปดเขียนคำว่า เขาเสแสร้ง เขาเสแสร้ง คำที่เก้าเขียนคำว่า โชคลาภ โชคลาภ และคำสุดท้ายนะครับคำที่สิบ เขียนคำว่า เขามีบริวาร เขามีบริวาร
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อ